ตอนนี้ผู้เห็นภัยในวัฏสงสารจะไม่สนใจกับยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่สนใจเรื่องนั้นนี่ทางเดินนี่ละได้แค่ไหน ความโกรธความโลภความหลงทิฏฐิมานะละได้หรือยัง อันนี้ทำจิตตภาวนาเพื่อละกิเลส ไม่ใช่ทำจิตตภาวนาเพื่อต้องการยศถาบรรดาศักดิ์ความสรรเสริญเด่นทำจิตภาวนามีหลายอย่างนะแต่เหมือนพระป่าก็มีหลายอย่างนะ อยู่ป่าเพื่อมรรคเพื่อผลมีน้อยที่สุด อยู่ป่าเพื่อหลบเพื่อซ่อนทางความชั่วทำความชั่วเยอะที่สุดไอ้คนดูสิ พออยู่ข้างนอกนี่คนจะเห็น แน่นะหลบในป่าในเขา ในถ้ำในภูทำความชั่วมีเยอะกว่าผู้ที่จะอยู่ป่าอยู่เขาเพื่อถอดถอนอาสวะเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล เห็นว่าพระอยู่ป่าเนี่ยจะเป็นพระผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นโอ้ย ยากที่สุด เห็นไหมล่ะผู้หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นตั้งใจ ที่จะประหารกิเลสเอาอยู่สู้อยู่ตั้งใจอยู่แม้นั่งสับประงกอยู่ในป่าเราตถาคตก็สรรเสริญพระรูปนั้น ศึกษานะพระสูตรไหนก็ศึกษาเอานั่น เราก็ซอกแซกไหนก็ค้นไปศึกษาไปนั่น พระพุทธเจ้านี่สรรเสริญผู้อยู่ป่าเพื่อละกิเลส ไม่ได้สรรเสริญพระอยู่บ้านอยู่วัด พระพุทธเจ้าสรรเสริญพระฝ่าย วิปัสสนาธุระไม่ได้สรรเสริญพระฝ่ายคันถธุระ เราไม่สรรเสริญ พระอยู่วัดอยู่บ้าน แม้มีฌานมีญาณ มีฤทธิ์มีเดชเราตถาคตก็ไม่ยกย่องสรรเสริญ เราตถาคตยกย่องสรรเสริญพระอยู่ป่า เพื่อหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้นอยู่ก็เอาอยู่ตั้งใจอยู่ทำได้แค่ทำ แม้นั่งสักประงกอยู่เราตถาคตก็สรรเสริญ มีหมดนี่ในคำสอนจะว่าไง เรียนกันทุกคนนี่ศึกษากันทุกคนนี่ ศึกษาแล้วก็มาประพฤติปฏิบัติที่ไม่ใช่ว่าศึกษาแล้วเอาไปอวดอ้างคนนั่นคนนี้ไม่มีผู้ที่หวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังพ้น มีแต่สละตายสละตาย เพื่อต้องการรักษาหลักธรรมหลักวินัย ไม่มีคำว่าด่างพร้อย จะให้ผิดศีลขอตายซะนะ สัจจะความจริงจะแน่วในใจของผู้ที่เป็นพระเป็นสมณะที่สมบูรณ์บริบูรณ์ พอละ ทิฏฐิมานะ ความยึดมั่นถือมั่นได้แล้วอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ใช่ว่าอุ้ยกลัวนั่นกลัวนี่กลัวเป็นกลัวตายกลัวครูบาอาจารย์จะว่ากลัวครูบาอาจารย์จะด่า จุดนั้นไม่มีกลัวเลย มีครูบาอาจารย์เดียวก็คือธรรมคือวินัยคือพระพุทธเจ้าเท่านั้น ดิ่งอยู่จุดนั้นดิ่งอยู่จุดนั้นแต่ต้องเคารพซึ่งพระเถรานุเถระท่านผู้ใหญ่ที่ทรงธรรมทรงวินัย ให้ดูแลกันโดยธรรม ที่พูดนี่ไม่ให้ประมาทจากช่วงกัน นี่เรายังเคารพนี่พ่อแม่ครูอาจารย์เราไม่ได้มีทิฏฐิอะไรนะ แต่ที่เราเทศนี่เราเทศเพื่อต้องการรักษาหลักธรรมหลักวินัย แต่เราประกาศแล้วนี่ ถ้าเราไปกราบพ่อแม่ครูอาจารย์พระที่มีพรรษามากพระเถรานุเถระก็ตามหมู่คณะก็ตามครูบาอาจารย์ธรรมดาก็ตาม ถ้าพระรูปใดที่เรากราบพระรูปนั้นศีลไม่บริสุทธิ์ศีลด่างพร้อยศีลขาดศีลทะลุ ขอให้พระรูปนั้นจงวิบัติความหายนะจงเกิด ที่เราเทศเราไม่ได้สาปแช่งพ่อแม่ครูอาจารย์หมู่คณะนะเราต้องการรักษาหลักธรรมหลักวินัยเท่านั้น เราอยากเห็นนี่พระธรรมนี่ความจากความจริงที่เกิดขึ้น เห็นไหมล่ะ ยังมีคนกล้าไหมล่ะไม่กล้า บ้าไปเดินหลวงพ่อนอนปฏิบัติเราก็ไม่เข้าไปก้าวไกลที่พูดนี่ เราไม่ได้ว่าหมู่ว่าคณะนะ มีสติกำลังปัญญาแค่ไหนก็ทำเอาแต่หลวงปู่จะทำนี่ ตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ศากยบุตรพุทธชิโนรส เราเป็นบุตรยอดกตัญญูเห็นไหมล่ะ พุทธกาลแต่ละพุทธกาลกึ่งพุทธกาลนี่ ใกล้แล้วนี่มี 2,567 ปี นั่นเห็นไหมล่ะ มีใครบ้างไหมล่ะ ที่จะมอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าด้วยธรรมด้วยวินัย บุตรยอดกตัญญูมีไหม ก็จะถามในปัจจุบันนี้ ลูกยอดกตัญญูบุตรยอดกตัญญูรู้คุณผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่คือพระพุทธเจ้ามีบ้างไหม ผมยังไม่เห็น มีก็เท่านั้น ได้อย่างก็เสียอย่าง มีนี่ก็เสียนั่น ก็ไม่เห็นว่าสมบูรณ์บริบูรณ์ เห็นครูบาอาจารย์ตอนแรกก็เข้าท่า แต่ดูไปดูมา ก็เห็นสร้างพญานาคให้ลูกศิษย์กราบไหว้ นี่ที่พูดนี้เราไม่ประมาทใครนะ เพียงพูดให้ฟังคือมันไม่พร้อมแค่นั้นท่านก็อาจจะทรงมรรคทรงผลก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเพียงพูดให้ฟังว่ามันก็ไม่พร้อมอีก ถือมันไม่สะอาดเนี่ย ถอยแล้ว ยกไว้ในก้อนกระหม่อมนะเราไม่ได้หมายว่าคุยกัน แต่เราอยากเห็นพระวินัยนี่ สว่างสวัยสะอาดสะอ้านเบื้องต้นท่ามกลางบ้านปลายที่สุดแค่นั้น นี่เราไม่ไปหมายพ่อแม่ครูอาจารย์แต่จะให้เรานี่รับยศถาบรรดาจากนั้นนี่โอ้ยจะมายุ่ง พอหลบ เรานี่ จนกว่าที่จะไม่สามารถหลบได้จริงๆด้วยเหตุด้วยผลเพราะ เหนือจริงๆเราจึงจะยอมรับชะตากรรมของเรา เราจะใช้คำนี้เป็นชะตากรรมเรานั่น แต่จริงๆแล้วอุ้ยพอหนีหนีพอหลบหลบ เห็นลูกตาบัวแล้วไหมล่ะ ต้องรับชะตากรรมบั้นปลายสุดท้าย เขาในหลวงมาเองเลย เห็นไหมล่ะแม้ก่อนนี่เอายศพระครูมาทางไหนล่ะมาทางเครื่องบินกลับทางเครื่องบินโน่นมาทางรถกลับทางรถหรือก็จะเอาก็ไปโน่น ให้อาจารย์รูปนั้นให้อาจารย์รูปนี้ไม่รับ หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนบาปันตาแต่ผลสุดท้าย ต้องยอมรับด้วยกัน ได้ที่ทุกเห็น นะเห็นไหมล่ะตัวนี้หลีกไม่ได้หนีไม่ได้เพราะเป็นวิบากกรรมต้องยอมรับ แต่เรานี่จะลบ จะหลีกจะลีจะหนีเท่าที่จะทำได้แล้วเรานี่นะ เพราะไม่มีความสนใจหรอกเพราะเราไม่ยอมเรียน นั่นเราไม่ยอมไปเรียน นักธรรมนั่นนักธรรมนี่เพราะเราไม่ต้องการอะไร เพราะเราไม่สนใจนี่ ความเป็นอาจารย์มีเยอะแล้วผู้ที่หวังยศถาบรรดาศักดิ์ก็เยอะแล้วสาธุ ก็ไม่เข้าไปก้าวไก่ แต่สำหรับหลวงปู่นี่ไม่มีทางนะ มานะหมู่ก็มาก็บอกไปเรียนไม่ครับ สาธุ ขอให้หมู่คณะครูบาอาจารย์เรียนเพื่อยศถาบรรดาศักดิ์แล้วมาปกป้องพระพุทธศาสนาด้วยเถิดผมสาธุ แต่อย่าเอายศถาบรรดาศักดิ์มาประมาทผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยผมขอแค่นี้ แยกแยะระหว่างภาคปริยัติและภาคปฏิบัติแยกแยะระหว่างคันถธุระและวิปัสสนาธุระต่างฝ่ายต่างเคารพกันโดยธรรมโดยธรรมโดยธรรม ไม่อยากเห็นทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะอายสัตว์เดรัจฉาน ดังที่เล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นอายสัตว์เดรัจฉานมัน อายพวกนกหนูปูปีกอายพวกมดมัน นั่นเนี่ยอาจารย์ของหลวงปู่ ที่หลวงปู่เล่าให้ฟังคือสัตว์เดรัจฉาน พวกหมานี่พวกกระรอกกระแตนี่พวกนกหนูปูปีกนั่น พวกมดนั่นอาจารย์หลวงปู่นั่นนั่งพิจารณามดทำมาหากิน ได้อาจได้ทำปั๊บลุกเข้าปุ๊บปั๊บเข้าสู่ทางจงกรม เราจะไม่ยอมแพ้มด เราจะไม่ยอมแพ้สัตว์เดรัจฉาน เห็นไหมล่ะ ขนาดไม่หลวงปู่ ผลสุดท้าย เราก็พบกับสิ่ง ที่เราปรารถนา นั่นในเรื่องของเรื่องมันอ๋อนี่ สัตว์ก็เป็นอาจารย์นี่เห็นไหมล่ะ สัตว์นี้เป็นอาจารย์ได้เพราะเราก็เคยเป็นสัตว์มาก่อนนี่ในการเวียนว่ายตายเกิดนี่ พิจารณาสัตว์พิจารณาใบไม้พิจารณาก็เป็นอาจารย์หมดนะ ธรรมชาติคืออาจารย์นี่พระพุทธเจ้านี่พระองค์ตรัสรู้เพราะเอาธรรมชาติเป็นอาจารย์ ถ้าเราไม่เอาธรรมชาติเป็นอาจารย์เดี๋ยวจะเอาอะไรเป็นอาจารย์เอาเครื่องรางของขลังเป็นอาจารย์เลย นั่นธรรมชาติตัวนี้มีธรรมชาติภายนอกด้วยมีธรรมชาติภายในด้วยถอดถอนธรรมชาติที่เป็นสมมุติเหลือธรรมชาติที่สิ้นสมมุติ เข้าใจหรือยัง ธรรมชาติที่สิ้นสมมุตินั่นแหละเรียกว่าจิตอรหันต์หากเป็นธรรมชาติที่เรียกตามสมมุติแค่นั้น วันนี้ก็ถือว่า